วันนี้เราจะมาวิเคราะห์หุ้น SC หรือบริษัท SC Asset Corporation จำกัด มหาชน ซึ่งเป็นหนึ่งในผู้นำธุรกิจอสังหาริมทรัพย์ของไทยที่มีประสบการณ์ยาวนานกว่า ยี่สิบ ปี โดยปัจจุบัน SC พัฒนาโครงการที่อยู่อาศัยหลายรูปแบบ ทั้งบ้านเดี่ยวทาวน์โฮมคอนโดมิเนียมไปจนถึงโครงการเชิงพาณิชย์ และยังขยายสู่ธุรกิจใหม่อย่างโรงแรมคลังสินค้าและอสังหาริมทรัพย์ให้เช่า ที่น่าจับตามองคือราคาหุ้น SC ในช่วงปีที่ผ่านมาตกลง มาแรงมาก จากระดับ สาม บาทกว่า เหลือเพียง หนึ่งจุดเก้า บาทเท่านั้น หลายคนจึงตั้งคำถามว่าควรถือต่อดีไหมหรือควรคัทลอสก่อน ในฐานะนักลงทุนสายเน้นคุณค่าเราควรมองให้รอบด้าน และกลับมาพิจารณาปัจจัยพื้นฐานอย่างรอบคอบ ถ้ามาดูกำไรย้อนหลังจะเห็นว่า SC ทำกำไรได้เติบโตต่อเนื่อง จาก หนึ่งพันแปดร้อยเก้าสิบเจ็ด ล้านบาทในปี หกสาม ขึ้นมาเป็น สองพันห้าร้อยห้าสิบหก ล้านบาทในปี หกสิบห้า แต่ในปี หกหก เริ่มลดลงเล็กน้อย และปี หกเจ็ด ลดลงเหลือเพียง หนึ่งพันเจ็ดร้อยห้า ล้านบาท สาเหตุหลักมาจากการชะลอตัวของตลาดบ้านระดับบน ที่ได้รับผลกระทบจากภาวะเศรษฐกิจและดอกเบี้ยขาขึ้น รวมถึงต้นทุนเริ่มต้นของธุรกิจใหม่ทั้งโรงแรมและคลังสินค้า ที่ยังไม่สามารถสร้างกำไรในระยะสั้น มาดูในมุมของมูลค่าหุ้นกันบ้าง ค่า พี อี หรือราคาหุ้นเทียบกับกำไร สะท้อนว่าหุ้นถูกหรือแพงเมื่อเทียบกับรายได้ ย้อนหลัง ห้า ปี SC มีค่า พี อี ดังนี้ ปี หกสาม อยู่ที่ สี่จุดเจ็ดเก้า เท่า เพิ่มขึ้นในปี หกสี่ และ หกสิบห้า เป็น เจ็ดจุดสองหก และ แปดจุดศูนย์เก้า เท่า ก่อนจะลดลงในปี หกหก เหลือ ห้าจุดสี่เจ็ด เท่า และปี หกเจ็ด อยู่ที่ หกจุดหนึ่งสาม เท่า แสดงให้เห็นว่าราคาหุ้นปัจจุบันถือว่ายังไม่แพงเมื่อเทียบกับกำไรที่บริษัททำได้ ค่า P B V หรือราคาหุ้นเทียบกับมูลค่าทางบัญชี เป็นตัวชี้ว่าหุ้นต่ำกว่าทุนหรือไม่ SC มีค่า P B V ปี หกสาม ที่ ศูนย์จุดหกสี่ เท่า ปี หกสี่ ขยับขึ้นเป็น ศูนย์จุดเจ็ดสอง และปี หกห้า ขึ้นไปที่ ศูนย์จุดแปดหก เท่า แต่หลังจากนั้นกลับลดลง ปี หกหก อยู่ที่ ศูนย์จุดหกสอง และปีล่าสุดปี หกเจ็ด เหลือเพียง ศูนย์จุดสี่เจ็ด เท่า นั่นหมายความว่าตลาดกำลังให้มูลค่าหุ้นนี้ต่ำกว่าทุนอย่างชัดเจน ค่า D E หรืออัตราส่วนหนี้สินต่อส่วนของผู้ถือหุ้น เป็นตัววัดความแข็งแรงด้านการเงิน SC มี D E เพิ่มขึ้นทุกปี จาก หนึ่งจุดสามแปด เท่าในปี หกสาม ขึ้นเป็น หนึ่งจุดสี่แปด หนึ่งจุดหกสี่ หนึ่งจุดเจ็ดห้า และในปี หกเจ็ด ขึ้นมาที่ หนึ่งจุดเจ็ดเก้า เท่า แม้จะถือว่าสูงขึ้น แต่ยังอยู่ในระดับที่สามารถบริหารจัดการได้ โดยเฉพาะหากโครงการใหม่เริ่มสร้างรายได้เข้ามาในปีนี้ จะเห็นได้ว่ามูลค่าทางบัญชีของหุ้น SC ปรับตัวลงมาเรื่อยๆ แต่ยังอยู่ในระดับที่ต่ำกว่ามูลค่าทางบัญชีอย่างชัดเจน และยังมีแนวโน้มฟื้นตัวจากโครงการคอนโดมิเนียมใหม่ ที่เริ่มทยอยโอนในปี หกแปด นี้ อีกทั้งธุรกิจ non-resident อย่างคลังสินค้าและโรงแรมเริ่มทยอยสร้างรายได้ จะมีโอกาสพลิกกลับมาทำกำไรเพิ่มขึ้นในช่วงกลางปีนี้เป็นต้นไป สำหรับนักลงทุนสาย VI นี่อาจไม่ใช่เวลาทิ้งหุ้น แต่น่าจะเป็นจังหวะสะสมหุ้นพื้นฐานดี ในราคาที่ตลาดยังมองข้าม หากคุณเชื่อมั่นในทีมบริหาร SC และแนวทางปรับโครงสร้างธุรกิจ ปี หกแปด อาจเป็นจุดเปลี่ยนสำคัญของบริษัท ข้อสังเกต หุ้นดีอาจถูกมองข้ามในระยะสั้น แต่มูลค่าที่แท้จริงจะไม่หลอกเรา และอย่าลืมว่า การลงทุนมีความเสี่ยงผู้ลงทุนควรศึกษาข้อมูลก่อนตัดสินใจลงทุนทุกครั้ง